เอาละฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SanomTer อีกเช่นเคยกับเกม Trucker of Europe สาม นะครับผมอ่า นี่ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วแหลกนิดนึงนะ ขอปรับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ปรับแป๊บหนึ่งนี่ครับ ไปที่กราฟิกแล้วปรับ medium นะ กลางๆนะครับนี่ ก็สวยเหมือนเดิมนะครับ ลื่นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์ไออันนี้มันอันเก่าอากากนิดนึงนะฮะ ขอถอยแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยดูตรงไอ้โตดมันเนี่ยให้มันตรงกับที่เราจะเชื่อมนะครับ นี่ไงเรียบร้อยแล้วรถสวยป่ะทุกคนนะ อยากรู้ไหมว่าผมแต่งยังไงก็ โอเค เดี๋ยวเข้าไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปหน้านั้นเลยนะ หน้าแต่งรถนะกาลาดนะโอเคนะฮะตอนนี้คอยก็ Infinity นะครับ อ่า เราเดี๋ยวเลือกแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวปรับภาพนี่นะครับทุกคนอ่าเราเลือกได้เลยนะฮะว่าจะเอาอันไหนนะฮะ อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย ผมดูไม่ออกนะสำหรับคนที่เป็นคอรถบรรทุกนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ ผมอยากเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับ มินเลสอะไรนีโนเวทรีโนเวทเรนเจอร์ วอคาโนอะไรนี่ครับ อันนี้ฟอร่านะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้ที่นี่นะ แบบนี้นะฮะ แบบหลังคาเตี้ยๆหน่อยนะฮะ มันรู้สึกมันเท่ดีนะครับ อ่า เราปรับแต่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเอ่ออะไรวะเนี่ย อ๋อ ข้างหลังนะครับ เนี่ย ข้างหลัง กี่ล้อนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น cabin นะครับ รถคันนี้แต่ง cabin ได้เพราะว่าหัวมันเตี้ยอยู่แล้ว แต่ผมไม่เอานะ มันผมชอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาหน่อย normal จะไป engineer นะครับ เป็นของโครงเอ้ยโครงสร้างนะครับ นี่ สูงสุดก็ หกพัน นะครับ แต่ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ สามพันห้าร้อย จะไป gearbox ฮะ เกียร์อะไรพวกนี้นะครับ โอเค อันนี้ X X Task คืออะไร โอ้โห แต่งยิบย่อยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบแต่ง มันจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะช่างมันเถอะ โอเค แต่งไปเลยนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียดโคตรเยอะนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็เหมือนจะเป็นไฟนะครับ เนี่ยมันจะ มันจะให้เราเลือกบาร์ก่อนนะฮะ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยจากบาร์มันนะฮะ เนี่ยรีดรีดนะครับ มีให้แต่งทั่วเหมือนจะทั่วรถมันทั่วรถบรรทุกเลยนะฮะ เนี่ยตรงกระจกหลังกระจกหน้าก็มีนะครับผม นี่ตรงหัวมันนะครับ มีกระจกด้วยนะครับ กระจกแล้วก็ไฟนะฮะ แต่งตามสไตล์ไปเลยนะครับผม โคตรละเอียดอ่ะทุกคน <laughs> ละเอียดมากเลยดิ ไอ้ตรงใกล้ใกล้ล้อก็มีนะครับ โคตรเท่ โอเค ผมเหมือนจะแต่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นล้อนะครับผม นี่ไงล้อ ล้อหน้าล้อหลังนะครับ นี่คือล้อหลัง เนี่ยเอาลายไหนนะครับ เลือกได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยุโรปนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้างในอ่ะ ผมก็ไม่รู้เรื่องรถเหมือนกันนะทุกคน อ่า นี่นะครับ แต่งล้อหลังนะครับ ต่อไปจะเป็นล้อหน้านะครับ นี่ล้อหน้าครับ สามารถเปลี่ยนได้นะ แต่เนี่ยผมชอบแบบ ล้อที่มันเป็นแบบนี้นะฮะ มันเหมือนแบบ รถบรรทุกจริงๆนะ ที่ผมเคยเจอที่ประเทศไทยนะครับ โอเค เราเข้ามาที่เอ่อสีของเรานะครับ ผมจะเอาสีชมพูดีไหมทุกคน เอาสีแดงแล้วกันนะฮะที่ สีสีแดงอมชมพูสักนิดนึงนะครับ อ่า ที่เห็นไปต้นคลิปนะฮะ โอเค สีนี้ผมคิดว่าสวยนะครับ skin ก็เลือกได้นะครับ ข้างล่างเลยนะ มันสามารถเลือก skin เนี่ยไปหาโหลดที่ช่อง ที่แจก skin นะครับ แล้วก็เอามาลงนะ เดี๋ยวผมสอนก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมเลยนะฮะ มาแล้วฮะทุกคน โอเค เดี๋ยว รับ quest แป๊บนึงนะ เราจะมารับ quest หรือว่าขับเล่นๆดีวะทุกคน <laughs> ขับเล่นๆดีกว่า <laughs> เราจะขับดีๆนะฮะ นะทุกคนว่าไหม เออสำหรับคนที่เล่นบ่อยๆนะ ก็คือถ้ามุมกล้องแบบเนี้ยมันจะขับยากใช่ไหมทุกคน เนี่ยมุมกล้องแบบเนี้ยผมเลี้ยวทีแบบโอ้โห โคตรมั่วทุกคน แต่ว่าเป็นแบบมุมกล้องภายในเอ่อ ภายในรถนะ มันมันจะขับง่ายมากเลยนะทุกคนสำหรับผมนะ แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ นี่นะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่เปิดด้วย โอ้โห อะไรนี่ นี่ครับเลี้ยว โอ้โห ภาพสวยจัดเหมือนขับจริงเลยนะฮะทุกคน สุดยอดเลยนะครับ นี่การแบนโค้ง โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงหาจอดแวะถ่ายรูปนะครับ นี่สวยป่ะทุกคน ผมไปแคลปมานะฮะ สวยไหมฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำเป็นปกคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ขับเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงปากท้องนะ เราต้องไปส่งของนะครับ นี่นะฮะ ส่งอะไรไปเนี่ย ถังอะไรครับ เขาเรียกอะไรวะเนี่ย ถังน้ำเหรอทุกคน ไม่รู้ว่ะ แต่ละผมต้องเลี้ยงปากท้องนะ เพื่อให้มีกินมีอยู่หาเช้ากินค่ำชาวรถบรรทุกนะฮะ โอเค เดินทางกันต่อไปนะฮะ อืมฮึโอ้โห โคตรโคตรการละครเลยไม่เนียนเลย <laughs> โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ห้านาทีแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับแบบปลอดภัยเลยนะครับ เลี้ยวเลี้ยวเหมือนจริงมากเลยนะฮะ เห็นไหม เวลาเราหยุดมันก็ไม่คืนล้อให้นะ เราต้องแบบ โคตรสมจริงนะฮะ บ๊ายบายนะจ๊ะ